จุดฟาร์มตั๋วลงดันกับความลับในการหาเงินได้เป็นล้านเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
Easy go.
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Blade and Soul Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับใน part นี้ก็เป็น part ที่ 15 กันแล้วนะครับเราก็จะพูดถึงจุดฟาร์มตั๋วลงดันนะครับและ ความลับหรือไม่ลับในการได้เงินมหาศาลนะครับที่ผมใช้นะครับและหลายๆคนอาจจะใช้อยู่ก็ได้นะครับไว้เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากหาเงินในเกมยังไงนะครับผมให้มันได้เยอะๆแล้วก็เร็วๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงการฟาร์มตั๋วก่อนนะครับผมเราฟาร์มไปทำอะไรนะครับผมนั้นเราก็คือเราฟาร์มตั๋วเพื่อไปลง dungeon ครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลย dungeon ในเกมเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งก็ว่ามันไม่จำกัดรอบการลงแต่แค่เราต้องมีตั๋วในการลงเท่านั้นนะครับคือแบบรอบมันไม่จำกัดนั่นก็คือจุดที่เราสามารถปั๊มเงินได้นะครับผมนี่คือจุดที่ผมใช้ปั๊มเงินบ่อยที่สุดในเกมนะครับผมเพราะว่าช่วง stamina สีเขียวถึงสีเหลืองอ่ะผมใช้ช่วงนี้ในการฟาร์มของคือฟาร์มตั๋วแล้วก็มาทำการลงปั๊มหลังจากที่ใช้ stamina สีขาวจนหมดนะครับแต่ผมเดี๋ยวจะไปอธิบายว่า stamina ผมใช้โซนไหนนะครับผมตรงเดี๋ยวผมขึ้นไทม์ไลน์คลิปไว้ให้รายการว่าโซนไหนนะครับ ในการลงฟาร์มแต่ละครั้งนะครับผมจะแนะนำอยู่2แผนที่เนาะคือกองเรือใต้ จงเก๋อนะครับผมแล้วก็สุสานในการเสียสละเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าเราสามารถลงโซโล่ได้และเราสามารถตั้งเล่นซ้ำได้นะมันแตกต่างจากพวกวัดที่ถูกลืมกับแท่นบูชาสวรรค์นะครับถามว่ามันได้เยอะได้เงินเยอะไหมก็เยอะจริงแต่เราต้องเล่นตลอดนะครับผมเพราะว่ามอนมันค่อนข้างตีแรงนะครับไม่นั้นเราก็ถูกมอนตีตายนะครับผมแต่สองเนี่ยคือเรา auto ได้ชิวๆเลยไม่ต้องเล่นไปไหนไปไหนก็แบบไปหาอะไรทำเข้าเวลาได้เลย ข้อดีนะครับผมที่ผมใช้ฟาร์มนะครับผมก็คือผมปั๊มในด่านแผนที่สุสานในการเสียสละบ่อยที่สุดเพราะว่า มันได้เงินประมาณ 50,000 ในการเคลียร์เห็นไหมรางวัลเคลียร์เราจะได้ 50,000 ซึ่งจบแต่ละครั้งเราจะบวกเพิ่มอีก 15,000 หรือ 16,000เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะตกไปประมาณ 60,000 65,000 หรือ 66,000 ครับผมซึ่งเนี่ยผมมีแค่6ใบนะผมจะได้เงินประมาณ 390,000 แล้วเนี่ยในการลงอ่ะประมาณ 7-8 นาทีอ่ะเราได้ประมาณหมื่นแล้วไม่ถึง1ชั่วโมงอ่ะเราได้ประมาณ 190,000 แล้วคือเร็วมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะมีโอกาสได้รับรางวัลพิเศษนะครับซึ่ง ผมได้รับมาแล้วนะครับ1ชิ้นนั่นก็คือต่างนะครับผมไอ้นี้แล้วผมก็ทำการค้าไปแล้วก็ตีบวกไปจาก4.5 ล้านเหลืออยู่3ล้านบอกเลยว่าบวก10ยากมากๆนะครับในการซ่อมแต่ละทีด้วยแล้วก็ craft แต่ละครั้งแบบแพงนะครับ craft เป็นแสนอ่ะแค่ craft ก็เกือบ6 แสน 7 แสนแล้วอ่ะไหนจะอุปกรณ์วัสดุที่ผมไปซื้อเลยเขาได้มาแล้วก็ craft อย่างเดียวนะครับผมก็เหลืออยู่พันล้านอ่ะหมดไป1.5 ล้านเนาะแล้วก็โซนนี้เราก็มีโอกาสได้รับซึ่งไอ้พวกเนี้ยได้มาหมดแล้วนะครับไอ้พวกเนี้ยผมได้ซ้ำมาหมดแล้วไอ้นี่ยังไม่ได้นะครับแล้วก็แปลนม่วงนี่ยังไม่ได้ก็สามารถได้รับใน1คนในปาร์ตี้ผมแนะนำ2แผนที่นี้นะเพราะว่ามัน auto ได้ในการแนะนำส่วนการได้รับตั๋วนะครับเราสามารถไปฟาร์มณจุดไหนได้บ้างนะครับผมซึ่งตั๋วใบแรกนะครับผมนั่นก็คือกองเรือใต้นะครับผมตั๋วใบนี้นะครับกองเรือใต้ครับผมสามารถฟาร์มได้จากที่อะไรนั่นก็คือแผนที่เลทรายครับผมเลทรายตรงนี้แล้วก็ จุดที่แนะนำที่ว่าออกดีๆนะก็จะมีบึงดอกบัวนะครับวัดนาริวแล้วก็ไร่ไซมายาครับผมเพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่แผนที่เล็กและค่อนข้างออกง่ายมากกว่าก็เรียกว่าไปทำเขาเรียกว่าทำแต้มสนับสนุนด้วยแล้วก็โอกาสได้รับตั๋วด้วยต่อไปตั๋วใบที่2นั่นก็คือสุสานในการเสียสละเราสามารถไปได้จากอะไรกันบ้างนะครับผมเราสามารถได้จากทุ่งกว้างชุดสวยนะครับผมเราสามารถไปฟาร์มที่ทะเลสาบจันเซียวได้นะครับผมนี่เพราะว่าอะไรเราจะได้รับอัตราจะเพิ่มอัตราการได้รับขวดยา EP ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้รับแหวนวีรชนและวันที่แนะนำไปนะครับ mini boss ที่ให้แนะนำไปบอสตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเกิดใกล้กันอยู่2ตัวแล้วก็สามารถตีได้นะครับผมและก็แต้มสนับสนุนเราก็ได้ไปเร็วขึ้นด้วยนะครับต่อมานะครับก็อีกทางหนึ่งก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าแต่ก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแนะนำอยู่แค่ประมาณ2ใบนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้กำไรอยู่ประมาณ 15,000 16,000นะครับแต่ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับแต่ข้างบนเนี่ย ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อเท่าไหร่นะมันราคาสูงนะครับแต่เพราะถ้าอยากได้ของจริงหรือฟาร์มของก็ซื้อได้นะครับถ้าคุณมีเงินเหลือๆอะไรเงี้ยก็ซื้อได้นะครับผม ต่อมานะครับและ ช่วงไหนที่เราควรเอา stamina ไปลงฟาร์มดีที่สุดนะครับผมซึ่งผมจะใช้ stamina ช่วงสีเขียวกับสีเหลืองเท่านั้นนะครับในการลงไปฟาร์มตั๋วเพราะว่าอะไรนะครับผมสีเขียวมันจะเพิ่มอัตราการได้รับไอเทมจากการกำจัดศัตรูเพิ่มขึ้น 50% และสีเหลืองอาจจะลดมาเหลืออยู่ประมาณ 25% มันจะโอกาสได้รับจะดีกว่า แล้วก็ และแล้วน้องแล้วถ้าน้องสงสัยว่าเอ้ย ทำไมพี่ไม่เอาไปลงดันฝึกฝนน่ะ เนี่ยพวก dungeon เนี่ยพวกเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ฝึกฝนนะพี่ทำไมไม่ลงพวกโซนนี้เอาเนี่ย ก็คือขอบอกไว้ก่อนเลยว่า EP อ่ะมันได้เท่ากันนะครับผมก็คืออะไร ก็คือว่าถ้าเราไปลงดันฝึกฝนเราก็ได้ EP เท่ากับเราไปลง ตีมอนปกติเราแค่แตกต่างตรงที่ว่า ภูตของเรานะครับผมว่าภูตของใครระดับสูงขึ้นการกินพลังงานกายก็คือลดการใช้พลังงานกายมันก็จะลดสูงขึ้นถ้าเป็นสีเหลืองเขาเรียกว่าภูตสีประมาณสีม่วงอ่ะ มันจะลดการใช้พลังงานกายประมาณ 60% ขึ้นไปอ่ะคือเยอะมากนะครับมันก็เลยเป็นข้อได้เปรียบที่ คนเลเวลสูงๆเขาใช้กันนะครับผมแต่วิธีนี้อ่ะผมแนะนำสำหรับคนที่มีเวลาเล่นจริงๆนะถ้าไม่มีเวลาเล่นจริงๆอ่ะก็ ไม่ ควรมาทำอย่างแบบนี้นะครับผมอันนี้เพราะว่ามันจะเพราะคนเวลาที่ว่างว่างมากจริงๆนะครับมาทำการฟาร์มอย่างนี้นะครับผม ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็หวังว่าวิธีที่ผมเอามาแนะนำก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ